สวัสดีครับ เหล้า หนัง ฟังข่าวนะครับ EP 5 นะครับ กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม ก็มีเรื่องมาฝากบอกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีทำเป็นรายการใหม่เนาะ ผมก็จะเป็นรายการเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตผมที่ไปใช้ชีวิตที่อเมริกามา 17 ปีเนาะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าไปพบไปเจออะไรมานะฮะ ก็น่าผมว่าก็น่าสนใจในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ มาดูกันน่าจะเริ่มอาทิตย์หน้านะครับผม ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรมาคุยกัน เริ่มแรกเลยฮะ ข่าวที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็มียูทูบเบอร์แม่ค้าออนไลน์นะฮะเขาอ่ะเพิ่งจะปล่อยคลิปออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี่เองมั้งที่ผมดูมันเป็นที่เขาอ่ะพิมรี่พายฮะเขา ไปจัดงานวันเด็กให้กับเด็กชาวเขานะฮะที่เชียงใหม่อ่อมก๋อยอยู่หมู่บ้านนึงที่อยู่ห่างไกลความเจริญมากๆเลยเขาบอกว่า300กิโลเมตรจากเชียงใหม่อะเนาะ เขาก็ตอนแรกแล้วกะจะเอาของไปบริจาคแต่เขาไปเห็นสภาพตรงนั้นเนี่ยเขาก็คือเหมือนกับ รับไม่ได้เขาก็เลยทำอะไรพิเศษพิเศษให้เด็กพวกนั้น ก็คือเอาไอ้โซลาร์เซลล์อะระบบไฟนะฮะไปติดที่ให้ติดตั้งให้มีทีวีจอใหญ่ๆไปให้เด็กดูนะฮะแล้วก็ทำเป็นโรงปลูกผักให้เด็กๆนะครับผมแล้วก็มีให้ของให้อะไรนะฮะ ก็ คือตอนแรกฟังผมดูนะเชื่อไหมผมน้ำตาคลอนะผมไม่คิดว่าจะมีสถานที่อย่างเงี้ยในประเทศไทยอยู่ถ้าเป็นสัก20ปีที่แล้วผมพอจะเข้าใจนะ ที่เห็นแล้วแบบอึ้งอ่ะเด็กคือเด็กก็บอกว่าเอ้ย เคยกินไข่เจียวไหมไม่เคยเราก็เฮ้ยไข่เจียวนี่เราจะกินตอนที่แบบแม่งขี้เกียจทำอาหารจริงๆอ่ะที่ทำไข่เจียวกินใช่ป่ะ ผมก็ไม่รู้ดิผมดูแล้วผมก็น้ำตาคลอคลิปไอ้ที่เขาทำออกมาดูเนาะไม่ คือเขาก็เป็นแค่แม่ค้าออนไลน์เนาะเป็นยูทูบเบอร์ขายของขายอะไรเขาอะแต่สิ่งที่เขาทำอะไรสิ่งที่ผมเห็นนะ มีครั้งหนึ่งผมดูคลิปที่เขาขับรถไปแล้วเขาไปเจอคนเข็นขายครกไม้เยอะเลย เขาก็จอดสอบถามแล้วเขาก็ช่วยซื้อ ก็ได้ความว่าคนนี้เขาเข็นครกไม้ขายทุกวันไม่มีที่พักนะได้เงินก็ส่งกลับไปที่บ้านนอกให้ลูกเมียเขาใช้อะไรเงี้ยพิมรี่พายเขาก็ช่วยซื้อช่วยอะไรมาเนาะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งไปเจอเขาไปเจอคนขายรองเท้าก็ไปช่วยเหมามานะไปเจอคนขายติมก็ขอไปเหมาลุงกันมาแล้วบอกลุงวันนี้เลิกขายนะกลับบ้านเลยอะไรประมาณนี้ผมว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะเว้ยเป็นสิ่งเล็กๆแบบใครบางคนสำหรับใครที่ได้รับสิ่งตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งใหญ่ๆของเขาก็ได้นะฮะทำให้ชีวิตเขามี อะไรเล็กๆอันนึงในชีวิตที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันยังมีสิ่งดีๆตรงนี้อยู่ในสังคมบ้านเราใช่ไหมฮะไม่รู้นะ แล้วก็มีกระแสพวกคนมาแซะมาแขวะมาอะไรพิมรี่พายเข้านะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับนู่นนี่นั่นซึ่งบางทีก็ไม่ควรใช่ปะ คือคนพวกนี้ผมอยากถามว่าชีวิตของพวกคุณเนี่ย เคยคิดจะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างไหม แต่คำตอบคือไม่อ่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาเว้ย เพราะเขาทำตัวมีคุณค่ามากกว่าคุณนะฮะ เก็บไอ้ความคิดห่วยๆไว้กับตัวคุณแล้วกันนะครับก็จะบอกไว้ตรงนี้ผมเห็นแล้วผมไม่โอเคไง สังคมเราต้องการคนทำคนที่ถ้าเรามีคนอย่างพิมรี่พายสัก 20-30% นะเมืองไทยน่าอยู่กว่านี้เยอะเลย มันไม่หน้าที่เขาต้องไปทำมันเป็นหน้าที่ของ รัฐของอะไรหรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปดูแลประชากรเนี้ยเพราะเด็กกลุ่มนี้คนหมู่บ้านนี้เขาอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยแล้วเขาก็เป็นคนไทยนะฮะ คือเป็นไปได้ไงไฟเข้าไม่ถึงแบบเห็นสภาพแล้วโรงเรียนก็ ห้องเรียนไม่มีอ่ะนึกภาพดิแบบ เด็กใส่เสื้อผ้ามอมแมมรองเท้าก็ไม่มีใส่เด็กยังเล็กๆอยู่เลยอ่ะ เห็นแล้วอึ้งๆอ่ะก็ไม่รู้ว่าผมก็ปกติผมไม่เคยสนับสนุนไม่เคยซื้ออะไรของเธอนะก็มีได้ดูคลิปของเธอบ้างก็เดี๋ยวว่าจะเข้าไปสนับสนุนไปซื้อของเธอบ้างอะฮะจริงๆนะ เห็นแล้วมันเป็นผมว่าจุดที่เธอทำมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนอยากจะทำอย่างเงี้ยทำสิ่งดีๆแบบนี้นะฮะ ก็เอาว่าผมก็สนับสนุนพิมรี่พายแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วคนจะเห็นในความดีของคุณเองครับถึงวันนี้เขาอาจจะมองไม่เห็นอาจจะทำพูดจาอะไรก็แล้วแต่นะท้ายสุดเขาจะเห็นเองว่าคุณดีจริง ครับมาข้ามโลกไปที่อเมริกากันนะฮะ ผมมาอยู่อเมริกามา17 ปีนะคือไม่ได้เห็นอย่างที่ผมเห็นในทีวีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่บุกเข้าไปรัฐสภามีประท้วงมีอะไรเรื่องที่ไม่ยอมรับผลเลือกตั้งที่โดนัลด์ทรัมป์แพ้นะครับ คือมันโหแบบมันเกินไปอ่ะ ก่อนหน้านั้นก็มีประท้วงปะปะก็เห็นอยู่นะลากปืนลากอะไรกันมาแต่คราวนี้บุกไปรัฐสภา ไปเข้าไปนั่งเก๊กท่าถ่ายรูปในห้องของประธานรัฐสภาซึ่งไอ้คนที่ถ่ายรูปล่าสุดผมดูข่าว CNN เมื่อคืนโดนรวบไปละตำรวจจับไปละ ก็คือแบบที่ต้องเขาปราบม็อบคุณเห็นไหมเขายิงเลยนะมันไม่ใช่อ่ะมันมีกฎหมายอยู่นะฮะแล้วกฎหมายบอกว่าถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้คุณทำอะไรได้คือเราทำตามกฎหมายเท่านั้นเองนะก็คืออย่างบ้านเราฉีดน้ำก็โอ้โหโวยวายจะตายไปดูที่อเมริกาเนี่ยประเทศระดับตัวพ่อเลยของประชาธิปไตยเห็นไหมเขาปฏิบัติยังไง คือมันต้องมีกฎหมายไว้เพื่อให้เราอยู่ในสังคมอ่ะมีกรอบมีอะไรใช่ป่ะ คือขนาดอเมริกา คือไม่เคยคิดว่าจะเห็นภาพอย่างเงี้ยเกิดขึ้นที่อเมริกาคือแบบเห็นแล้วจิตตกมากเลยเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ก็ดูเอาไว้ฮะว่ามันเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนาะก็อยากให้ประเทศเราเป็นถึงขนาดนี้เลยเนาะ ส่วนนะฮะโควิดตอนนี้นะครับอเมริกาล่าสุดตายถึงวันละ 4,000 คนนะฮะทั่วโลกตอนนี้ยอดติดทั้งหมด80 กว่าล้านคนแล้วผมเชื่อว่าจะใกล้แตะ100 ล้านคนไวๆนี้นะฮะ แล้วก็ล่าสุดวัคซีนที่ออกมาฉีดกันของไฟเซอร์ก็เริ่มมีปัญหานะฮะมีคนตายเกิดขึ้นแล้วก็มีคนที่แพ้นะฮะเยอะเลยนะครับ ก็ด้วยความที่ผมมองด้วยความที่ว่ากระบวนการผลิตเร่งรีบ ลัดขั้นตอนต่างๆซึ่งปกติการออกวัคซีนพวกนี้จะไม่ไวขนาดจะมีการตรวจสอบการอะไรนะฮะแต่คราวนี้มันด้วยความที่ว่ามันเป็นเชื้อโรคที่ลุกลามไปทั่วแล้วคนติดกันเยอะเขาก็เลยรีบออกมาก็เข้าใจแต่ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลเราก็ไม่รู้เนาะก็ของประเทศเราก็เดี๋ยวจะได้มาใช่ไหมฮะไปเอาของอังกฤษมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วของจีนเองผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะใช้งานได้แค่ไหนเนาะ ก็หวังว่า จะได้ไอ้วัคซีนในวัยนี้นะฮะแล้วก็ประเทศเราล่าสุดนะครับวันนี้เลยล่าสุดก็มีเขาไปจับได้ว่ามีรถเก๋ง3คันนะฮะคนไทยขับแล้วก็ขนคนจีนเนี่ย ข้ามมาจากทางแม่สอดนะครับ9คนแล้วก็โดนจับได้นะฮะแล้วก็มีโดนจับได้กันไวๆขนเข้ามากันจริงๆอะผมคิดว่าโทษเราเบาไปหรือเปล่าอะกับคนที่ออก นำพาพวกเขาเข้ามาโทษคุณจะหนักไหมหรือมันไม่หรือไม่กลัวกันเลยแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานมั้งมีไปจับไอ้ชาวต่างชาติอ่ะ เปิดเป็นไม่ได้บ่อนเหมือนเล่นกันเองอ่ะ10 กว่าคนมั้งเล่นโป๊กเกอร์กันอ่ะเงินกองกลางเยอะมากเลย นักข่าวเข้าไปถ่ายรูปไปอะไรออกมานะฮะก็คือผมว่าจริงๆเราออกมาตรการอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนไม่ปฏิบัติตามอ่ะ มันควรมีบทลงโทษที่มันเห็นจริงจังอ่ะไม่ใช่ว่าไปปรับ500 1,000ใครมันจะไปกลัวกฎหมายคุณนะฮะ คือไม่รู้ผมก็อยากให้มัน จบเร็วๆเรื่องโควิดไม่อยากให้มันประเทศเราเป็นอย่างนี้มันก็เดินหน้าลำบากเนาะ แล้วคนก็ลำบากกันไปทั่วต้องล็อกดาวน์ต้องอะไร แล้วอย่างล่าสุดจำได้ไหมวันที่31ผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วไม่ควรให้มีจัดเขาดาวน์ที่ไหนก็แล้วแต่ เป็นไงปล่อยให้จัดให้อะไรกันที่เชียงใหม่เห็นไหมที่ชลบุรีคนไปแล้วก็ไปแพร่เชื้อกันอ่ะ แล้วก็ที่ล่าสุดเมื่อสักไม่กี่วันที่ผ่านมาที่บอกมีโรงงานปลากระป๋องอะไรที่ สมุทรสาครที่ว่าติดกัน900กว่าคนอ่ะ ก็เขาบอกอุ้ยเจอแล้วทั้งหมด900คนคุณไม่คิดเหรอไอ้900คนเนี่ยเวลามันกลับไปบ้านเนี่ยที่บ้านมันอาจจะมีเพื่อนร่วมบ้านพ่อแม่ลูกอะไรอยู่กันด้วยแล้วพวกมันจะไม่ติดไปด้วยเหรอเข้าใจป่ะคุณจะไปเอ้ยมันแค่900มันไม่ใช่900มันเกินกว่านั้นอยู่แล้ว มันต้องมีการแพร่เชื้อเกิดขึ้นใช่ไหม คือผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ก็จัดไรโซนนิ่งสีแดงสีสีนี้คืออยากให้เราทำอะไรที่มันจริงจังกว่านี้ให้มัน แล้วก็มีตัวบทลงโทษอะที่มันแรงอะอย่างเขาก่อนจำได้ที่อยุธยามั้งใครไม่ใส่หน้ากากออกมาข้างนอกเขาปรับหลักหมื่นนะที่อยุธยา ผมอยากจะให้มีตรงนี้อะฮะไม่ใช่ปล่อยกันอิเละเขะขะอย่างเงี้ย ทนกันนิดนึงครับให้มันผ่านไปได้ถ้าเรายังปล่อยกัน ไม่เอาจริงจังอ่ะเดี๋ยวมันจะติดเชื้อกันไปกันใหญ่ตอนนี้ล่าสุด 10,000 คนแล้วครับเมืองไทยนะฮะผมไม่อยากให้มันไต่ไปหลักแสนนะ ยังไงก็พวกเราคนไทยก็ต้องช่วยกันนะฮะสามัคคีกันแล้วก็อดทนนิดนึงฮะเราต้องผ่านมันไปได้ครับเรื่องแล้วกันเรื่องหวยนะฮะล่าสุดวันนี้เห็นบอกมีข่าวตำรวจเนี่ยไปล่อซื้อแม่ค้าขายหวยที่ขายหวยเกินราคานะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าไอ้นักข่าวก็มาลงเนี่ย แม่ค้าโดนล่อซื้อคือตกงานต้องเลี้ยงดูลูกไปซื้อใบละ90มาขายใบละ100โดนตำรวจล่อซื้อก็โดนปรับไป 5,000 คือพยายามออกข่าวให้มองในมุมเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกว่าในเมื่อรัฐบาลเขาบอกให้ขาย80ราคาหน้าสลากก็80 บาทคุณขายกัน100อ่ะ คนทั้งประเทศก็ต้องยอมรับดึกว่าต้องซื้อ100ไม่ใช่80เหมือนหน้าฉลากนะเราทนไงอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะคุณเราต้องมาจ่ายค่าพรีเมียมไอ้20 บาทเนี่ยพ่อกระเป๋าใครแล้วตำรวจวันนี้ที่ไปจับเขาคุณต้องไปไล่ให้ได้ว่าผู้หญิงแม่ค้าคนนี้เขาไปซื้อ90 บาทมาจากไหนเว้ยไม่ใช่มาจับมาจบแค่นี้เข้าใจหรือเปล่าแล้วมึงไปล่อซื้อทั่วประเทศเลยมันมีทุกแผง และเจ้าหน้าที่ของไอ้กองสลากที่บอกอุ้ยไม่เจออ่ะมึงมาหากูนี่เดี๋ยวกูจูงไปซื้อเลยตรงไหนก็เจออันไหนเจอ80เป็นเรื่องแปลกจริงๆเนี่ยเดอะมอลล์บางกะปิเดินเข้าไปก็เจอเลยทางเข้าลานจอดรถเลยเนี่ย100บางคู่220มันขึ้นมาตรงนี้แล้วอ่ะคุณแล้วเป็นปัญหาโลกแตกที่รัฐบาลไหนก็ปราบไม่ได้คุณแปลกใจไหม มันมีเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอยู่อะฮะถึงทำอะไรไม่ได้เลยอะ รัฐบาลโอ้ ขนาดตอนคสช.อยู่ยังทำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้นะก็แล้วแต่คนไทยก็ยอมให้เขาเอาเปรียบกันอ่ะ20 บาททุกใบที่คุณเสียไปอ่ะ2ใบก็40คุณซื้อข้าวได้จานนึงแล้วคิดอย่างนี้สิครับ ตายแล้วแบบไม่รู้งวดนึงเราจ่ายไปเท่าไหร่เงินไอ้ส่วนที่ไม่ต้องเสียนี่ไม่ควรจะเสียคำนี้แล้วกันเนาะถูกเอาเปรียบเราถูกโกงไง แต่เรื่องของฉุนนี่ว่าข่าวออกมาว่าให้ต้องสงสารต้องอะไรไม่ใช่เรื่องสงสารคุณเอาเปรียบประชาชนมานานแล้วนานมากแล้วแล้วมันสมควรจะโดนด้วยแล้วควรจะจับให้จริงจังเยอะกว่านี้ด้วยเพื่อความยุติธรรมในสังคมเว้ยครับมารีวิวนะครับภาพยนตร์เรื่องนะครับ Horizon Line นะครับชื่อไทยนรกเหินเวหานะครับเป็นภาพยนตร์ฟอร์มเล็กๆของสวีเดนนะครับ ก็เข้าฉายที่สวีเดนมาตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะส่วนบ้านเราเพิ่งเข้าเมื่อตอนคริสต์มาสอีฟที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มีโครงการไปฉายที่อเมริกา วันที่ 12 เนี้ยมกรานี่แหละผ่านทาง Pay per view นะฮะคือเสียเงินเพื่อจะดูออนไลน์นะฮะของช่อง Epic ก็หนังเริ่มต้นมาก็เป็นเรื่องของผู้ชายหญิง2คนนะครับก็ไปพักผ่อนอยู่ที่เป็นแฟนกันไปเจอกันที่เกาะที่ ทางแคริบเบียนนะฮะ มอริเชียสใช่ แล้วคราวเนี้ยก็มีเหตุให้ผู้หญิงต้องกลับไปทำงานที่ลอนดอน แต่ตอนจากมานางเอกมันก็จากมาโดยไม่ลาไงพระเอกก็โกรธ เสร็จปุ๊บมันก็มีเรื่องให้นางเอกต้องกลับไปที่เกาะนี้อีกไงเพราะว่าเพื่อนนางเอกดันไปแต่งจัดงานแต่งงานที่เกาะนี้ นางเอกก็กลับไปโดยไม่คิดว่าพระเอกยังอยู่ที่เกาะนี้ไงปรากฏว่าพระเอกอ่ะพอนางเอกกันไปเสร็จมันก็ไปเปิดร้านอุปกรณ์ดำน้ำอยู่ที่เกาะนี้ไง ก็กลับมาเจอกันนะนางเอกก็ต้องไปง้อไปอะไรกันนะเนาะ เสร็จปุ๊บก็ไปค้างไอ้นางเอกอ่ะก็ไปเจอที่งานเลี้ยงก็ไปค้างที่บ้านพระเอกแล้วรุ่งเช้าเนี่ยมันมีคิวที่ต้องไปขึ้นเรือเพื่อเอาเรือเนี่ยไปเกาะที่จัดงานแต่งงานซึ่งใช้เวลาเดินทางในเรือใน3 ชั่วโมงแล้วก็มีเรือเที่ยวเดียวคือถ้าพลาดเที่ยวนี้ก็จะไม่มีเรือไปละ แล้วงานแต่งงานวันนางเอกต้องไปไง นางเอกตื่นสาย ก็พระเอกยังไม่ตื่นนางเอกก็ชิ่งอีกเหมือนเดิมไปโดยไม่ลา ก็ไปขึ้นเครื่องด้วยความที่นางเอกครั้งก่อนที่เคยมาอยู่ที่เกาะนี้เขาไปเรียนขับเครื่องบิน กับ เจ้าของเครื่องบินเล็กคนหนึ่งอ่ะเขาสอนอ่ะไปเรียนมาใช่ไหมก็ไปขอให้เนี่ยช่วยขับไปที่งานแต่งงานนี้ให้หน่อยซึ่งไอ้นี่ก็จะไปงานแต่งงานนี้อยู่แล้วไง เสร็จปุ๊บสักพักพระเอกตื่นมาก็ขับตามมานางเอกก็ไม่รู้หรอกว่าพระเอกก็จะไปเครื่องบินลำนี้เหมือนกันถ้ากับลำนี้ไปกัน3คนเครื่องบินเล็กนะฮะ ก็พระเอกนางเอกแล้วก็คนขับที่เป็นคนผิวสี เครื่องบินก็สภาพเก่ามากมีรอยปะรอยเต็มเลยนะกลัว ก็ขึ้นบินไปได้สักพักนึงไอ้คนขับก็เรียกนางเอกมานั่งข้างๆเป็นโคไพลอตลองหัดขับสอนนู่นสอนนี่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันก็เป็นอาการ heart attack หัวใจวายแล้วก็ตาย คราวนี้งานแล้วงอกเครื่องบินบินขึ้นไปเรียบร้อยแล้วพระนางเอกที่มาเรียนมาเนี่ยมันยังเอาเครื่องลงไม่เป็นเลย เลยพื้นๆอ่ะ ก็ต้องหาวิธีนางเอกก็หาวิธีการจะขับเครื่องอะไรยังไงให้ไปก็พยายามเนาะ ทิศทางก็ไม่รู้ใช่ไหม จังหวะก็ใช้วิทยุของเครื่องบินเนี่ยติดต่อทางด้าน คนที่อยู่บนพื้นเนี่ยบนภาคพื้นเขาก็บอกทางบอกแล้วให้สัญญาณก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมก็ด้วยความที่ว่าน้ำมันไม่เยอะใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องบินมีพายุมาพอดีพายุลูกเบ้อเร่อเลยต้องบินฝ่าพายุเข้าไปเพราะถ้าจะไปอ้อมพายุเนี่ยน้ำมันไม่พอ ก็ต้องบินผ่าเข้าไปโอ้โหแบบ พายุก็โคตรน่ากลัวแรงมากอ่ะ คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ระทึกขวัญนะแม่งลุ้นทั้งเรื่องอ่ะ ตื่นเต้นใช้คำนี้แล้วกัน ว่าจะรอดไหมจะอะไรไหมนะฮะก็มีอุปสรรคต่างๆน้ำมันก็จะหมดไอ้น้ำมันรั่ว พระเอกก็ต้องปีนออกไปเพื่อจะไปอุดที่มันรั่วอุดเสร็จน้ำมันก็เหลือน้อยก็ต้อง ด้วยความที่มันมีน้ำมัน backup อะไรกันนะใช้คำน้ำมัน backup ก็จะได้เนาะนางเอกก็ต้องพระเอกก็บาดเจ็บนะจากที่ออกไปนอกเครื่องไปอุดไอ้รูรั่ว ก็ มาประคองเครื่องบินนางเอกก็ต้องบินไปเติมน้ำมันที่อยู่ตรงปีกก็คือแม่งลุ้นอะเรื่องเนี้ยมันเรื่อง แล้วก็หาวิธีไงให้มันรอดออกไปได้น้ำมันที่เหลือน้อยอะนะแล้วก็ไปเจอไอ้เกาะเล็กๆอยู่กลางทะเลอ่ะตอนนั้นไอ้สองคนนี้มันหลงแล้วมันหาทางไปไอ้จุดหมายปลายทางมันไม่ได้มันต้องการหาฝั่งเท่านั้นเอง ก็ไปเจอ ที่เหมือนคล้ายๆเกาะก็พยายามเอาเครื่องร่อนลงไป ปรากฏว่าก็เอาเครื่องเนี่ยลงไปได้ ก็คือไม่ได้ลงหรอกก็คือเครื่องเหมือนเครื่องตกก็แหละแล้วก็ว่ายไปตรงพื้นทรายตรงเนี้ย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นไอ้พื้นทรายตรงนี้มันไม่ใช่เกาะไว้มันเป็นแค่พื้นทรายเป็นเนินทรายที่เวลาน้ำมันลดเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเป็นเนินทรายไงแต่พอน้ำขึ้นปุ๊บก็กลายเป็นน้ำทะเลก็จะท่วมอ่ะมันก็อยู่ไม่ได้อ่ะ แล้วก็มีเรื่องราวมีฉลามโผล่มานิดนึงแล้วก็คิดเอ้ฉลามก็มาอะไรเงี้ย นางเอกเรื่องนี้ก็คือนะครับอลิสันวิลเลียมผลงานของเธอที่ดังๆก็มีเรื่อง Get Out นะเมื่อปี 17 แล้วก็เธอเล่นเรื่องซีรีส์เรื่อง Girls นะทางช่อง HBO นะครับมีออกมาถึง5ซีซั่นนะฮะ ผู้กำกับก็ มิคาเอลนะฮะมาซิแมนนะครับผมเป็นชาวสวีเดนมั้งแต่ชื่อเนาะ ก็เป็นหนังฟอร์มเล็กๆนะฮะของสวีเดนก็ทำเงินที่นู่นได้ประมาณ500,000 เหรียญเองมั้งที่สวีเดนนะ ก็ถือว่าเป็นหนังฟอร์มเล็กๆตื่นเต้นดูลุ้นไปด้วยด้วยความที่พื้นที่ในการใช้พื้นที่มันน้อยมากตัวละครก็ไม่เยอะนะฮะ แล้วคนขับเครื่องบินก็เป็นคีธเดวิดนะฮะใครที่ดูหนังฝรั่งเลยจะคุ้นหน้ากับคนมืดคนนี้ก็เป็นตัวประกอบหนังหลายเรื่องมาก จะคุ้นหน้าแกมากกว่านางเอกอีก นางเอกก็เป็นทั้งนักแสดงนะครับร้องเพลงเต้นตลกอะไรด้วยนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เธอก็เป็นนักข่าวนะฮะ ก็ เรื่องนี้ถามว่าก็ดูลุ้นไปด้วยอ่ะดูก็ลุ้นไปกับนางเอกว่าเป็นยังไงเครื่องมันจะรอดกันไหมเครื่องบินจะตกไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความโครงเรื่องมันอยู่ใต้ความกดดัน แบบด้วยความที่มันอยู่บนฟ้านะแล้วพระเอกก็นางเอกก็ขับเครื่องบินแบบงูงูปลาปลาใช้คำนี้แล้วกันนะ ก็ช่วงที่ว่าหนังฟอร์มใหญ่ๆไม่มี หนังเรื่องนี้ก็ได้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะที่เข้าไปดูกันได้ในโรงอะเนาะ ก็อรรถรสความสนุกก็มีฮะก็ได้ลุ้นได้อะไรนะครับ ก็ผมให้สัก6 คะแนนก็แล้วกันหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรมากดูแก้เซ็งได้นะฮะ ก็จบรีวิวแค่นี้แล้วกันสำหรับหนังเรื่อง Horizon Line นะครับหรือ นรกเหินเวหานะครับก็ตอนนี้ยังอยู่ในโปรแกรมมั้งหาดูกันได้นะฮะเวลาดูก็ใส่หน้ากากกันตลอดเวลาการดูนะเซฟไปได้ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อยู่บ้านอ่ะดูอย่างอื่นไปก่อนละกันรอมันเข้า Netflix ซึ่งคงไม่นานอ่ะดูทรงแล้วนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับก็เป็นคลิปแรกของปีนี้เนาะ2021 นะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกสิ่งที่ทำในปีนี้เนาะแล้วก็ขอให้เรารอดพ้นจากสิ่งร้ายๆที่มันเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนะก็เรื่องโควิดเรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็รบกวนถ้าใครที่พอชื่นชอบกับคลิปที่ผมทำนะก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะฮะ ก็ปีนี้ก็จะพัฒนาต่างๆเนื้อหาอะไรต่างๆนะให้มันดีขึ้นนะฮะก็พยายามครับตรงนี้ ก็ไงก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ